สวัสดีครับ ทุกคน เด่นหน่วยบนครับ สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง ทั้งหมด 20 กว่างวดนะครับ ใครสนใจ จดสถิติ ก็ลองดูนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะแต่ไม่รู้ว่าได้ลงให้หรือเปล่า อาจารย์ทำอยู่เยอะจนจำไม่ได้ครับ ค่อยๆจดกันไป ดูสถิติก่อนนะครับ งวดที่1เด่น6 8 9 0 1ออก196ครับเข้า 96นะ งวดที่2 4 6 7 8 9ออก5 1 9เข้าอยู่ งวดที่3 9 1 2 3 4เลขปักหลักนี่มันดีอย่างหนึ่งครับ ถ้ามันเข้าคือมันจะเข้าตรง ถ้ามันผิดก็คือผิดไปเลยครับทิ้งเลยอาจารย์ไม่เอาด้วย ทิ้งไม่เอาเลย หาใหม่ครับมีเยอะ เพราะฉะนั้นทุกคนคอยจับตาให้ดีนะครับสำหรับ คนเก่าก็รู้ทางและคนใหม่ยังไม่รู้ อาจจะ พูดเยอะไปบางครั้งที่บางสูตรผิดอาจจะบ่นนะ งวดที่4ออก417มา7งวดที่5 9 1 2 3 4ออก6 5 2เนี่ยพวกที่ตบมืออยู่เนี่ยเป็นกองเชียร์นะครับ ไม่ได้จ้างมาครับกองเชียร์มากันเอง เห็นไหม พวกนี้ถูกหวยบ่อยก็เลยมีกำลังใจ ออก6 5 2มา2งวดที่6 1 3 4 5 6ออก8 7 3มา ถูกใจมัน งวดนี้ งวดที่7 7 8 9 0ออก9 0 7มา7นะครับมา7 7มา วันที่8 2 4 5 6 7เดี๋ยวอาจารย์จะเอาแนวอีกหลายๆแนวมาให้ดูเล่นๆกันนะครับ ถ้าผิดแล้วก็ห้ามบ่นนะเพื่อเป็นแนวทางใครจับ ชอบแนวไหน นะครับ วันที่8ออก906ก็มา6วันที่9 5 7 8 9 0ออก0 1 9วันที่10 8 0 1 2 3หลักหน่วยบนปักหลักนะครับปักหลัก ออก9 0 3 3มาตรงตรง วันที่11 7 9 0 1 2ปักหลักหน่วยบน ออก2 7 2 2 7 2ครับ วันที่12 12 7 9 0 1 2ออก8 7 2ครับ เข้าปังปังใช่ไหมวันที่12 8 7 2มา2วันที่13 13นะครับ2 4 5 6 7ออก6 0 5มา5ครับ มันก็เหมือนการเล่น ปาหี มีเสียงขำด้วย วันที่15 1 3 5 4 6ออก4 5 3 4 5 3นะครับ วันที่16 0 2 3 4 5ออก7 8 2รัวเลย พวกนี้ขำ วันที่17ครับ3 5 6 7 8ออก4 7 8 4 7 8มา8วันที่18ออก8อีก7 9 0 1 2ครับออก8 1 2มาแล้วครับใกล้แล้ว9 1 2 3 4คือปักหน่วย บนออก2 0 2มา2มา2ครับ วันที่20ครับ4 6 7 8 9ออก4 4 6 มา วันที่21ครับ68901ออก951งวดนี้สูตรนี้เข้าอยู่นะครับไม่รู้ลงให้หรือเปล่านะ งวดที่22คืองวดวันที่16พย66ครับ16พย66ขอให้ปังปังหรือโป้งโป้งฮ่าฮ่า เอาดูเล่นๆไปก่อนนะครับดูเล่นไปก่อน อย่าเพิ่งปักใจเชื่อเอาไว้ใกล้ๆออกค่อยๆจับ ยังมีข้อมูลให้อีกเยอะครับ ข้อมูลอีกเยอะนี่เอาไว้ดูเล่นๆก่อนนะครับ เจอโฆษณาก็ดูด้วยนะครับเป็นการ สนับสนุน YouTube นะครับทุกคน นะ ปังปังปังเลยครับสูตรนะเดี๋ยวรอสูตรต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้พิจารณาดูใครชอบสูตรไหน โอเคครับทุกคน ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ กดแชร์ออกไปเลย การเล่นหวยก็ต้องมีการเสี่ยง ก็ต้องมีการโชคดีบ้างแหละ อาจารย์นำมาแบ่งปันเพราะอาจารย์ได้ อยู่เรื่อยๆนะครับมันยากแต่มันไม่ยากเกินไป สำหรับ ผม คือ แอ๊ดคารามายครับ โอเคครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดติดตาม